ต่อไปสำหรับกรณีเครื่องที่ขึ้นว่าตรวจพบการดัดแปลงรีโมทบนอุปกรณ์นี้หรือว่าเครื่องนี้ได้ทำการรูทเนี่ยนะ แล้วก็ขึ้นว่าอุปกรณ์แบบว่ามีความเสี่ยง อะไรประเภทนี้ไม่สามารถทำธุรกรรมได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำตามที่ผมบอก คือแต่ละยี่ห้อก็กดไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆ แล้วก็ที่เขาบอกว่าให้เราปิดภาพย่อนี่ก็เหมือนกันนะ ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะ เขาได้แนะนำมาว่า ให้เราเช็คดูว่าในมือถือเราอ่ะมีแอปพลิเคชันประเภทนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า เช่นพวกเนี่ย จี พี เอส ปลอม หรือว่าพวกโหมดถนอมสายตา หรือโปรแกรมถนอมสายตา หรือว่าพวกแอปหาคู่ หรือว่าแอปอะไรที่มีความเสี่ยงอะครับ ดูถ้าว่ามีแอปพวกนี้ให้กดปิด หรือถ้าลบได้ลบไปเลย หรือว่าแอปพลิเคชันที่มันเป็นไอ้กลมๆลอยๆ เหมือน iPhone บนหน้าจอครับ อย่างนั้นก็เหมือนกันให้ปิดหรือลบไปเลย